สวัสดีค่ะตำแหน่งต่อไปหก อะไร ต้องการความยุติธรรม ต้องการความยุติธรรม อะไรวะ อ๋อมือที่สามเขาต้องการความ อ๋อเขาต้องการเจรจาขอความยุติธรรม ขอความยุติธรรม ที่เขาไปมีมือที่สามขอความเป็นธรรมที่เขาไปมีมือที่สาม อ่าคือขอความเป็นธรรมว่า เขาเลิกกับมือที่สามแล้วอย่างเงี้ยเหรอ หรือจะไปอยู่ยมรักกับมือที่สามหรือว่ายังไงเดินทาง ขอความยุติธรรมในการเดินทางที่เขาไปมีบุคคลที่สาม อืม อ่าก็คือ เขาไม่ยอมรับ เขาไม่ยอมรับว่า เขาอ่ะ มีบุคคลที่สาม และเขากับบุคคลที่สามทำอะไรกับคุณ ใช่ไหมเป็นพวกคุณไสยมนต์ดำ ขัดแข้งขัดขาคุณหรือให้คุณแบบ ล้มหายตายจากไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเขาไม่ยอมรับนะอันนี้ใครคะมือที่สามเหรอคะ เพื่อนเก่า เพื่อนเก่า เป็นเพื่อนเก่าของคุณอะเราไม่รู้หรอกใครเพื่อนเก่าของคุณอาจจะเป็น อ่า คู่อดีตชาติคู่แท้ของคุณหรือเพื่อนที่คุณ คบกันมาตั้งแต่เด็กอ่ะตีไปได้อ่าไพ่ใบนี้ก็คือ รักเก่าที่บ้านเกิดก็ต้องเป็น เป็น อืม เลือกไม่ได้ปิดกั้นคนที่ปิดกั้น เออโอเคอาจจะมีผู้คนนะนะถามเขาว่า ถามเขาว่าเฮ้ย แอบมีมือที่สามจริงเหรอแอบมีชู้จริงเหรออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแอบเอาเงินไปใช้จ่ายกับมือที่สามจริงเหรอ อะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะบอกว่าเขาอ่ะไม่ได้ทำเขาจะขอความเป็นธรรม ขอความเป็นธรรมกับอ่าเพื่อนฝูงหรือผู้คนที่เขารู้จักกันนะว่า คือประมาณว่าเขาอ่ะไม่ได้ทำ เขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้มี เขาขอความเป็นธรรมว่า ให้ความเป็นธรรมเขาหน่อย ว่าสิ่งที่อ่าคุณคุณพูดมาคือเขาไม่ได้ทำขอความเป็นธรรมให้เขาด้วย ค่ะคือสตอโปเลก็มาเว้ย เขาไม่ยอมรับนะกับสิ่งที่เขาทำอะไรก็แล้วแต่กับกับคุณนะเขาไม่ยอมรับ ประมาณว่าแบบเถียงข้างๆคูๆแบบอารมณ์ร้อนเลยนะแบบประมาณว่าจะไฟอ่ะคือ ไม่ได้ทำไม่มีไม่ได้ทำ no no ไม่ได้ทำ no I don't have I don't do it no อะไรเงี้ยคือแบบ กิริยาท่าทางอ่ะคือแบบ คือปฏิเสธอ่ะคือไม่ได้ทำแต่ที่จริงก็คือผู้คนรู้ว่าเขาทำ เนี่ยผู้คนเห็นไงผู้คนรู้ ความลับไม่มีในโลกไงแล้วขอความเป็นธรรมด้วยนะจากจากทุกคนว่า เขาไม่ได้มี มือที่สามแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เออคือขอความเป็นธรรมให้เขาอะไรเงี้ย กับเอ่อกับเขาอะไรเงี้ยขอความเป็นธรรมให้เขาหน่อย ไม่แน่เขาอาจจะแอบไปคบกับคนเก่าๆก็ได้ที่แบบ อาจจะเคยคบ กันก่อนที่เขาจะมาเจอคุณ หรืออาจจะเป็นบุคคลที่คุณกับเขาเคยรู้จัก แต่คุณ ไม่รู้เลยว่าบุคคลนั้นคือใครแต่เซอร์ไพรส์ถ้าคุณได้รู้จะเซอร์ไพรส์ค่ะ อ่ะมาดูตำแหน่งต่อไปตำแหน่งที่เจ็ดมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น